สวัสดีนะคะ วันนี้พาทุกคนมาหน้าบ้านจ้ะ นี่หน้าบ้านเรานะคะที่ภูเก็ตนะจ๊ะ มีต้นหมากรากไม้เยอะแยะเลยที่เราทำสวนหน้าบ้านนะ บริเวณพื้นที่ก็แค่ประมาณสี่คูณสี่เมตรคูณกว้าง เดี๋ยวกว้างสามเมตรกว่าก็ยาวประมาณประมาณ ห้าหก เมตรนะคะ พื้นที่หน้าบ้านเล็กน้อยเนาะเราก็ปลูกทุกอย่างที่เราอยากจะกินนะจ๊ะ มะละกงมะละกอ นะนี่ก็เป็นอ้อยพันธุ์ต่างประเทศของเรานะจ๊ะที่เราปลูกเอาไว้เนาะ นี่ อันนี้ก็เป็นดินที่ เราหมักเอาไว้นะจ๊ะ ดินหมัก สำหรับที่จะปลูกผักสวนครัวปลอดสารของเรานะจ๊ะ มีเศษอาหารนะจ๊ะ ดิน ปุ๋ยคอกนะคะ ปุ๋ยคอกอะไรก็ได้ ขี้เป็ดขี้ไก่ขี้วัวขี้ควายได้หมดเนาะ ผสมกับ เศษอาหารที่เรากิน เหลือในครัวเรือนนั่นแหละนะ พืชผักเปลือกผลไม้ได้หมดจ้ะ ใส่ไว้ในเข่งไซส์ใหญ่แล้วก็ ใช้ผ้าสแลนเนี่ยนะจ๊ะ ปูรองก้นเข่งไว้นิดนึงกันรั่วออกมานะจ๊ะ นี่ อันนี้ก็เป็นกระถางที่เราปลูกกุหลาบที่เราตอนขึ้นมาเองนะ เป็นกุหลาบสีแดงนะจ๊ะ งามมาก เพราะว่าเพราะว่าเราใส่นี่นี่ เปลือกเงาะ เปลือกผลไม้ แล้วก็ มีใบของมะนาวนะจ๊ะ เมื่อก่อนไม่ใช่เมื่อก่อน ก่อนหน้านี้ เอ่อมีบุ้ง มีตัวหนอนมากินใบนะ มากินใบของเขาเยอะเลย นี่นะ ตอนนี้ไม่มี ไม่ค่อยมี มีแหละ แต่ไม่ ไม่เยอะนะจ๊ะ เพราะว่าเราใช้ เราตัดใบมะนาวมาใส่ ใบมะนาวเนี่ยเขาก็จะมีความซ่า มีความฉุนนะจ๊ะ นี่นะจ๊ะใบมะนาว พอเขาย่อยสลายนะจ๊ะทุกคน อ่ะมีตุ๊กแกด้วยนะจ๊ะบ้านเรา มีสัตว์เลี้ยงด้วย อ่ะ พอมะนาว พอมะนาวใบมะนาวเขาย่อยสลายใช่ไหม เขาก็จะดูดนะคะ ตัวของพืชของที่เราปลูกเนี่ย เขาก็จะดูดขึ้นไปนะคะ ไปเป็น สารอาหารที่ช่วยป้องกัน หนอนและแมลงได้นะจ๊ะ ใบที่จะนำมา ใส่ที่โคนต้น ป้องกันพวกหนอนและแมลงเนี่ยก็แนะนำให้เป็นใบที่ใบไม้ที่มีรสชาติขมนะคะ รสชาติฝาด นะ เช่นพวก ใบของ สะเดา ใบ ขี้เหล็ก เนาะ จะเป็นซ่าๆอย่างใบส้มกิ่งส้ม หรือมะนาวก็ได้นะคะ นี่ นี่หน้าบ้านเรานะจ๊ะ นี่ อันนี้ก็เป็น โหระพาที่ เราซื้อก๋วยเตี๋ยวเรือมากินแล้วก็ นำกิ่งนะคะ เราก็กินใบกินยอดเสร็จเราก็นำกิ่งไปแช่น้ำไว้สักสองสามวันนะจ๊ะ พอเขาปริรากออกมา แล้วเราก็นำมาเสียบไว้ในกระถางแบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะได้กิน นะคะโหระพาของเราเองซึ่งปลอดสารนะจ๊ะทุกคน